ภารกิจดูแมวนอกบ้านค่ะ เจ้าของเขาไม่อยู่ เขาก็บอกว่าช่วยให้มาดูให้หน่อย เพราะว่า เขาไปต่างจังหวัด น่าสงสารมากเลยเมื่อคืนแล้วเสียงพลุมันดังนะแม่อ้อมนะสงสารสงสารว่ามันอยู่คนเดียวนะ อืม น้ำตาลไงคะ ทุกคนจำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่อ้อม น้ำตาลเนี่ยก็คือแมวตัวที่ว่าตอนนั้นที่มีปัญหากันว่าเจ้าของเขา เอ่อมีปัญหากัน แล้วก็แม่อ้อมเอาไปทำหมันแล้ว น้ำตาลก็คือพี่น้องกับเจ้าดำที่อยู่ตรงนู้นทั้งหมดอะค่ะ โอ้ยหนูทำอะไรเนี่ย เละไปหมดเลยเนี่ยแล้วไม่ได้เอาของมาด้วยเนี่ยอ้วกเหรอฮะ อ้าวลืมถ้วยมาอีกอาหารเต็มเลย หนูทำอะไรไว้เนี่ยเละหมดเลยเนี่ยฮะน้ำตาล แล้วก็ไม่ได้เอาทิชชู่อะไรต่ออะไรมาด้วยนะไม่มีด้วยนะเนี่ย เอาไงล่ะฉันอืม เนี่ยนะคะ ผ้าริ้วเนี่ยแม่อ้อมเช็ดให้ก่อน ขี้อ้อนค่ะ น่าสงสารเมื่อคืนนี้แม่อ้อมเอาเสื้อมาใส่ให้ด้วยเพราะว่าเสื้อของเขาสกปรกมากเดี๋ยวแม่อ้อมต้องเอาไปซัก แล้วดูที่ทำพื้นเลอะเทอะหมดเลยเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนเดี๋ยวเอาอาหารมาเปลี่ยนให้ไม่อยากกินหรือเปล่าเขาไม่รู้ ไม่อยากกินอาหารหรือเปล่าเขาไม่รู้ เดี๋ยวแม่เอาอาหารมาให้ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปก่อนน้ำตาลเดี๋ยวมานะนะน้ำตาลนะดูดิคะ ดูมันดีคะแล้วเล็บก็คมนะฟันก็คมเนี่ยเนี่ยเมื่อวานก็ดึงผมแม่อ้อมเนี่ย <laughs> น้ำตาลมันเหงาอยากมีเพื่อนโหลูกเอ้ย <laughs> น้ำตาลปะโท <laughs> ไม่ใช่ของเล่นนะลูก <laughs> มันไม่ใช่ของเล่น <laughs> ดูมันดิคะโอ้ยตายแล้วแม่อ้อมเดี๋ยวแม่อ้อมเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวเก็บอึให้ก่อน เล่นแรงค่ะดูกัดมือไม้แม่อ้อมเลือดออกหมดเลย เล่นแรงอาหารเก่าไม่อร่อยไงแม่อ้อมก็เททิ้งนะเพราะมัน หลายวันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วทีนี้เมื่อคืนมันก็อ้วกไงเนี่ยอ้วกเลอะเทอะไปหมดเลยแม่อ้อมก็เลยไปเอาถ้วยมาให้แล้วก็ใส่อาหารของบ้านแม่อ้อมมาให้มัน กินใหญ่เลยค่ะ อืมอืม น่าสงสารมันนะ กินไปนะ กินไป เล่นแรงเนี่ยมือไม้แม่อ้อมพังหมด เมื่อวานมันก็ดึงผมดึงหัว <laughs> ก้มทำอะไรมันก็เอามือมาดึงหัวเนี่ยเล็บมันคมมากคือว่าเดี๋ยวจะตัดเล็บให้มันอยู่แต่ว่ายังไม่รู้วันไหนว่างจะมาตัดให้ เพราะว่าตั้งแต่กลับจากโรงพยาบาลมามันไม่เคยตัดเล็บเลยไง กินฟิวกี้ กินไปนะเออกินไป ซนนะ ตัวมันใหญ่อยู่ เก้าโมงแล้วฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยน้ำตาล เดี๋ยวกวาดพื้นให้ เมื่อเช้าแม่อ้อมเปิดประตูรั้วไว้ <laughs> เปิดประตูรั้วไว้ว่าเออแม่อ้อมจะไปข้างนอก ทีนี้ปรากฏว่ารู้แล้วล่ะได้ยินเสียงเป็นคนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเดินออกไปแน่ <laughs> ออกไปข้างนอกค่ะ เดินออกไปลุกลุกไปแม่อ้อมบอกว่าไปไหนหลบฝน ไปไหนนี่ฮะ วิ่งเข้าบ้าน <laughs> บางทีก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเดินไปถึงไหนแล้วจะกลับบ้านไหมบางทีก็อยากจะรู้เหมือนกันนะแต่กลัวว่าไปแล้วเดี๋ยวกลับไม่ถูกไงเพราะว่าตัวเองก็เออเอออยู่ <laughs> เมื่อคืนนี้เสียงพลุก็ไม่ไม่กลัวถามว่ากลัวไหมก็ก็ก็นั่งมองกันนะคะถามแต่ถามว่ากลัวไหมก็ เขาก็ นิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบว่าน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตระหนกไม่ได้ตระหนกแล้วไอ้พวกข้างนอกนะแม่อ้อมก็คิดว่ามันจะกลัวไอ้พวกสี่ห้าลิงข้างนอกมันไม่กลัวค่ะเพราะว่ามันเพิ่งจะเกิดใช่ไหมปีนี้มันยังไม่รู้ไงว่าเออปีใหม่เขาจุดกันยังไงแม่อ้อมก็คิดมันจะกลัวเมื่อเช้าแม่อ้อมก็ห่วงมันจะเหลือกันไหมออกไปข้างนอกมันก็อยู่กันครบค่ะโอเคเราก็เออสบายใจแล้วมันอยู่กันครบนะเพราะว่าไม่ได้กลัวพูดเตลิดเปิดเปิงไปไหนไงแต่เย็นนี้ต้องดูอีกทีนึงแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลบอยู่แต่ในบ้านเพราะเขามีที่หลบกันค่ะ